หน่อง ธนาฟาดคนแซะน้องวันใหม่โตแล้วไม่ค่อยยิ้ม ดูเครียด ถามกลับอย่างลั่น ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสวยจริงๆสำหรับน้องวันใหม่ น้องสาวคนเล็กของสามพี่ชายบ้านฉัตรบริรักษ์ บอยปกรณ์ หน่อง ธนา ภัทร แถมยังมากความสามารถหลากหลายด้าน อีกทั้งยังเป็นเด็กอารมณ์ดี มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนคลับนั้นได้ติดตามตลอด แต่ล่าสุดกลับมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์น้องวันใหม่ในคลิปที่หน่องธนานั้น ลงไว้ในเพจ Tana and Every His ซึ่งก็เป็นคลิปที่น้องวันใหม่นั้นเหมือนเพิ่งจะตื่นนอนมาใส่บาตรและพาน้องหมาออกมาเดินรอบๆบ้าน แต่กลับถูกชาวเน็ตนั้นติงว่าทำไมโตมาไม่ค่อยยิ้มหัวเราะ ดูแล้วเครียดตาม งานนี้ก็ทำเอาพี่ชายอย่างหน่องธนาเนี่ยถึงกับไม่ทน เข้ามาคอมเมนต์ปกป้องน้องสาวสุดที่รักโต้ใส่ชาวเน็ตรายหนึ่งแบบโดนเส้นว่า เครียดเลื่อนผ่านเลยครับคุณน้า คุณน้าหัวเราะ 24 ชั่วโมงเลยดิ ด้านแฟนๆเนี่ยต่างบอกว่าคำตอบของหน่องนั้นโดนเส้นเกิน The Best มาก หลายคนนั้นก็มองว่าน้องเพิ่งจะตื่นอื่นๆมึนๆก็ไม่แปลก อีกทั้งครอบครัวก็เพิ่งผ่านการสูญเสียครั้งใหญ่มา ต้องให้เวลาน้องบ้าง ใครจะบ้ายิ้มได้ตลอดเวลา และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ